คุณครูบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว มันเริ่มเป็นปุ่มๆแล้ว
ย้อนหลังเมื่อห้าปีที่แล้ว
คุณครูบอกว่าย้อนหลังมาปีที่แล้วจำทางไม่ได้ โอ้นี่นี่นี่เป็นปุ่มๆแล้วลานหินปุ่ม นี่เรามาเดินทางไกลกันนะคะ คุณครูคุณครูถอดรองเท้าแล้วค่ะ
จับตีนนะคะ
คุณครูบอกรองเท้ากัดตีน
เออสองเท้าเดินง่ายกว่าอีก
อ้าวอีกนิดจะถึงแล้ว โอ้ ถ้าขึ้นบันไดคุณครู
คนละคนละครั้งเนาะเดี๋ยวหัก
คุณครูบอกว่า จะเห็นของสวยงามอะไรต้องอดทนนะคะนักเรียน
ตายตาย
ใช่เหรอวะ สวยจริงๆใช่ไหม เริ่มเห็นแล้วสวยๆ คุณครูบอกว่าผาชูธงไปต่อไม่ไหวแล้ว จะถึงแล้ว คุณครูบอกว่าคุณครูใส่รองเท้าก่อนคุณครูเห็นผู้ชายไม่ได้โอ้ยสวยจริงๆ นี่ นี่ถึงแล้ว
ให้น้องถ่ายไว้นี่
จะบอกนะคะวิวสวยมาก โอ้
เขียนอะไรวะมาด้านข้าง ต้องแถบนี้ดิแถบนี้ต้องลง
ถึงแล้วดีใจสู้ๆ